ป้องครับมันมีกระแสมาว่า
ครับ
พอทางแก้วเรียนจบอย่างเงี้ยพี่ป้องจะแบบขอมั่นไว้ก่อน
ครับ แต่งงานเหรอ ก็ตลกละ <laughs> นี่มันเล่นมุกเนี่ยจริงเหรอ
เออ
เปล่าครับไม่มีครับยังไม่มียังไม่ได้คุยอะไรถึงเรื่องนั้นเลยนะฮะ
อืม
ก็คงไปตามปกติตาม step แล้วน้องก็ยังเด็กมากนะฮะมั่นเมื่อไหร่ไม่ใช่ละคร
พี่ป้องคิดว่ากระแสนี้มันมีออกมาได้ยังไงพี่
บ้านทรายทอง ผมว่าคงน่าจะคิดไปเองนะ
เคยแซวอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เคยครับน่าจะคิดไปเองแล้วอย่างที่บอกบางข่าวจริงก็มีนะไม่จริงก็มีมั่วก็เยอะอันนี้ก็ไม่จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องนี้
อืม
จะมั่นไม่มั่นมันก็คงจะอยู่ที่ผม
เออ
แล้วผมเป็นคนให้ข่าวซึ่งผมก็พูดตรงนี้ว่าไม่เคยนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คบไปทุกวันนี้ก็โอเคแล้วแล้วก็น้องก็ยังเด็กมากที่จะคิดเรื่องแบบนี้
อืม
จะมีแบบว่าแลกแหวนมั่นแบบแอปอะไรอย่างงี้เอออะไรอย่างงี้ไหม
แทนคำสัญญาอะไร
ไม่มีไม่มีไม่ได้อยู่ในแผนยังยังไม่ได้คิดว่าจะ ไม่มีให้เป็นของขวัญยังไม่ได้คิดเลยฮะอืมก็ก็คือคบไปทุกวันนี้ตามปกติเอออย่าไปสร้างกระแสโหมั่นเหมือนกันเลย
สำหรับตัวพี่ป้องเองมีคิดไว้ไหมครับว่ารอสักน้องเขาอายุเท่าไหร่หรือว่ายังไงดี
ก็จริงๆก็เขาไม่ได้คิดเขาเรียกว่าคิดยังไงอะสมมติคิดว่าแต่งงานก็เคยคิดนะอ่ะยี่แปดสามสิบสามสองอะไรเงี้ยก็คิดเป็นหนึ่ง step อย่างนี้มากกว่าไม่ได้คิดว่าเออเดี๋ยวน้องจบเดี๋ยวเอาเลยเว้ยเดี๋ยวมั่นเนี่ยมันไม่ได้คิดอย่างนั้นแหละครับคือคบทุกวันให้มันมีโอเคไม่ทะเลาะกันก็โอเคแล้วครับ
อืม อื
<laughs> อะไรอย่างนี้
ม
ภาพหนุ่มเจ้าเสน่ห์ก่อนค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
รอแบบล้างภาพ หนุ่มเจ้าเสน่ห์ก่อนหรือเปล่า
ล้างทำไมถ้าเจ้าเสน่ห์ก็ดีสิครับ <laughs> เราก็ไม่เกี่ยวก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเจ้าเสน่ห์ไม่เป็นไรนี่เจ้าชู้สิไม่ดีใช่ไหมฮะมันก็
หลายคนบอกว่าพี่ป้องแบบตั้งแต่คบแก้วแล้วแบบว่าถอดเขี้ยวเล็บอะไรอย่างงี้
เคี้ยวเล็บ ถอดออกไหม
ถอดยัง
จริงผมว่าเราก็ทำอะไร
ถอดไหม
<laughs> ถอดอะไรถอดเลย <laughs> ผมว่าเราก็ทำอะไรที่เหมาะสมเนาะคือเหมือนกับว่าแต่ก่อนไม่มีอะไรก็ ก็แลดได้บ้าง <laughs> เต็มที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> เออก็
แต่ตอนนี้ไม่ได้
คือเขาเรียกก็ไม่ใช่ก็คอนแรกก็เลยผมพูดในตลกก็คือเหมือนกับว่าเราก็ไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรซีเรียสใช่ไหมฮะพอมีแล้วหรือคุยแล้วมันก็ ทำในสิ่งที่เขาทำกันควรจะทำอะไรเงี้ยก็ปกติไม่ได้เที่ยวเล็บอะไรหรอกครับก็ มีมีแต่
ยังมียังมีอยู่ซ่อนปะ
ซ่อนเอาไว้ ซ่อนดีกว่า
มันก็ต้องมีบ้างหมายถึงว่า
ซ่อน
เอาอย่างนี้เรารู้ว่าสถานการณ์เราต้องทำตัวยังไงอะไรที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่ได้พ่อพระหรอกครับก็มีทั้งดีและไม่ดีอ่าแต่ก็พยายามทำให้ดีกันแล้วกันอ่า
เวลามีข่าวแก้วเขาตรวจสอบไหมคะ
แรกๆก็จะเป็นเยอะเหมือนกันแรกก็จะแบบว่าจะนอยนิดนึงแบบว่าทำไมอย่างนั้นทำไมคบมานั่งสักพักก็ต้องอธิบายเขาฟังว่าแบบเออบางทีไปมานั่งเครียดกับทุกข่าวมันไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีดูรู้ก็รู้มันแบบมันไม่ใช่มันไม่จริงอะไรเงี้ยก็พยายามสอนเขาผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่เข้าใจว่าเออถ้าเรา
แล้วตอนนี้อะคะ
เราเขาไม่เข้าใจอะไรเราก็พยายามจินตนาการว่าตอนเราอายุเข้าเขาเรายัง ยังเป็นยังไงเราอาจจะงี่เง่ากว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับก็พยายามเออใจเย็นๆเขาอธิบายเขาฟังอะไรเงี้ย
ปรับตัวเข้าหากันเยอะไหมคะ
อืม
ก็ก็พอสมควรนะก็เหมือนทุกคู่แหละครับก็ ก็มีทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างเรื่องไหนคุยกันได้อธิบายได้ก็ว่ากันไปว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เห็นเมื่อกี้พี่ป้องบอกว่าแบบแค่ไม่ทะเลาะกันบ่อยๆก็พอแล้วแสดง
แต่ตอนนี้
ครับ
ว่าก็บ่อยเหมือนกันใช่ไหม
คือผมเทียบว่าถ้าเกิดจะให้ถึงขั้นมั่นแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอาคบกันให้มันราบรื่นก่อนดีกว่าก็มีอยู่แล้วครับทะเลาะกันทุกคู่นะฮะมีทะเลาะมีช่วงที่ดีช่วงทะเลาะปกติไม่มีหรอกที่แบบหวานแหววหรือโอ้ยดีตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
เหมือนตอนนี้น้องก็เข้าใจมากขึ้นไม่ค่อยทะเลาะมากขึ้นหรอก
ครับก็ทั้งผมด้วยนะน้องด้วยก็เข้าใจต่างคนคือคบกันมานานขึ้นก็เหมือนเรียนรู้กันมากขึ้นใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ จริงๆแล้วเป็นยังไงก็ตามปกตินะคนเราคบกันนานขึ้นมันก็เหมือนรู้อะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างปกติเวลาทะเลาะกันนี่สาเหตุมาจากน้องเขางอแงหรือไงคะพี่
ก็มีบ้างนะฮะงอแงหรือบางทีไม่เข้าใจกันหรืองานผมหรือจริงๆก็ผิดทั้งคู่เนาะบางทีเราก็ต้องดูว่าเขางอแงหรือว่า เราทำตัวให้เขาหน้างอแงหรือเปล่าอะไรผมพยายามมองกว้างๆครับ
อืม
พี่ป้อง summer นี้จะมีถ่ายแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ให้ได้ดู
ที่ไปเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์นี่เองไปที่บาหลีมาหนังสือทัชนะครับแท็กซี่ไหมเหรอก็ก็ขาสั้นถอดเสื้อเยอะอยู่นะ
อืม
เออแต่ไม่ใช่ว่ายน้ำแต่ธรรมดาแฟชั่นแต่ว่าไปถ่ายที่บาหลีนะก็ไปถึงทะเลของเขาก็ต้องนิดนึงถอดเสื้อบ้างขาสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับปกติ
แต่ไม่ถึงขั้นว่ายกางเกงว่ายน้ำอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ไม่ครับไม่ธรรมดาครับเป็นทรายทรายสีดำสวยดีนะไปดำน้ำด้วย
เก่งค่ะค่ะ
มี limit ไหมคะสำหรับเวลาเรารับเซ็กซี่แล้ว
ก็ทุกงานเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเราเอาแค่ไหนเลยไม่ใช่เราแบบ พูดอย่างนี้แล้วทำไม่เท่าที่คุยกันไม่ไม่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะก็บอกเขาว่าไม่ช่วยว่ายน้ำแล้วทีมงานก็คุ้นเคยกันอย่างดีครับสไตลิสต์หรือว่าทีมงานก็รู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรครับสบาย
แก้ว่าไงบ้างไหม
ฟิตหุ่นเพิ่มอะไรยังไงไหมคะ
ๆจริงฟิตฟิตอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเล่นอยู่เรื่อยแต่ว่าหลังๆอายุเริ่มเยอะเริ่มจะมีพุงเริ่มเริ่มต้องเปลี่ยนแนวไปเล่น weight จากเล่น weight ต้องเป็นเริ่มวิ่งมากขึ้นต้อง
เออ
มื้อเย็นไม่กินแป้งใช่ไหม คือถ้าจะกินเต็มเหนียวเลย คงต้องลดอะไรบ้างเริ่มแบบตาม
แรง
ตามอายุอะไรนะว่าเออแต่ก่อนกินเต็มที่ยังไงก็ไม่
อืม
ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องรู้บ้างแล้วเน้นเน้น cardio เน้นวิ่งอะไรมากขึ้น
มีส่งรูปให้น้องแก้วดูก่อนล่วงหน้าไหม
มีครับบางทีถ่ายเขาก็ถ่าย crop จากฉากจากคอมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่าดีไหมสวยไหมก็ธรรมดาปกติ
ค่ะ
น้องมีแซวบ้างไหมคะว่าเอ้ยเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ก็แซวปกติว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้น่าเกลียดเลยถ้าเห็นรูปจะรู้ว่ามัน
เขินนะพี่ป้องเขิน
ไม่รู้จะมีอะไรไม่จะพูดอะไรเขินก็ปกติ
เขาห่วงไหมพี่ป้องแบบว่าพี่ป้องโชว์เยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่นะครับผู้ชายมันไม่เป็นไรหรอกมั้งแล้วก็แต่ที่ผมบอกก็เลยมี limit ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่ได้แบบโอ้ยมันเป็นครึ่งมาอะไรขนาดตัวเองก็อายเหมือนกัน
หวั่นใจไหมคะว่าจะ
ปกติ
อืม
มีสาวจีนมาตามกรี๊ดตามคึ้งอีกอะ
จริงๆถ่ายแบบถอดเสื้อหรือว่าอะไรผมถ่ายก็จริงทุกเล่มก็โดนถอดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไม่ได้
ถอยหลังพี่ป้องเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส้นจริงไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้
โอเค
รุนแรงหรือว่าอะไรมากมายครับธรรมดานะ
อ๋อโอเคครับ
โอเค